ราชอาณาจักร เข้าใจไหมครับสิบสามขอบคุณมากครับ เออ ผมถึงบอกว่าทีมงานทนายร้อยเอ็ดเนี่ยโอ้โห ยกนิ้วให้ข้อหัวใจสามดวงกับทีมงานทนายด้วย จระเข้อ่านขาดเป๊ะเป็นอย่างจระเข้เป๊ะ โอ้โห จระเข้นี่ไม่ธรรมดานะไม่ชาละวันนี่ไม่ธรรมดานะบอกไว้ให้ รู้ทุกเรื่องและรู้จริงด้วย ผมเอาผมเอาโพสที่ไม่ชาละวันโพสให้กับทนายดูทนาย นี่โพสแล้ว ทนายหัวเราะเลยทนายยิ้มเลย ใช่พี่ตามนั้น <laughs> เพราะเราไม่มีอำนาจที่จะไปเรียกพยาน <laughs> ต้องให้ <coughs> ต้องให้เจ้าพนักงาน <coughs> หรืออัยการ เป็นคนเรียกพี่ <laughs> โอ้โหนี่ไง ไม่ชาละวันเขาระดับไหนเขายังรู้เลยแต่อีเชี่ยนี่นั่งเทียนนั่งติดโซฟาพี่พัด ทำไม่รู้อะไร แล้วเป็นไงครับวันนี้ครับ ดิ้นกันทั้งแพงเลย ใครดิ้นครับ อีดำดิ้น อีบานดิ้น ใครครับพี่อังคณาสวัสดีครับพี่สุภพรสวัสดีครับ อีดำดิ้นอีบานดิ้นไอ้กากดิ้นโอ้โหออกมาปกป้องกันรึมร่ำรึมร่ำรึมร่ำปกป้อง เอฟ ซี กระเป๋าหนัก อีกคนไม่กล้าที่อยู่เยอรมัน แต่อีผมแดงกลับถูกลืมค่ะ นะผมแดงกลับถูกลืม ประกาศให้ทุกคนทราบโดยพร้อมเพรียงกัน กลับจาก อีสานครั้งนี้เดินทางไปสังฆะ <coughs> ชัดเจน <coughs> ส้นตีนติดคอ <coughs> ส้นตีนอีดำติดคอ ประกาศ เสร็จจากสังฆะรอหมายจับจากร้อยเอ็ด รอหมายจับจากขาหมูจะเดินทางไปหาคุณพ่อสุวรรณที่ประจวบขอหัวใจสามดวง ผมลั่นแล้วผมต้องทำแต่ถึงบางครั้งมันอาจจะเหน็บเหนื่อยเหนื่อยล้าเหนื่อยอะไรแต่ผมต้องทำผมลั่นไปแล้วผมต้องทำอาจจะต้องขายทองขายทองเปล่ากูขายไม่ออกแล้วไม่เป็นไรกูอาจจะขายทองขายนู่นขายนี่ เพื่อจะเป็นค่าเดินทางกูก็ต้องทำเพราะกูลั่นวาจาไว้แล้ว และกูไปแน่นอนชุมพรเนี่ย กูรอหมายจับจากบูม แล้วรอหมายจับจากไอ้อ้วนแล้วรอจากไอ้ขายหลายๆคนอิสระอีก นะชัยนาทอีกเอาไปให้หมดหมายจับมึงเนี่ย ให้พ่อมึงช็อกคาหมายจับไปเลย จริงไหมอีบาน นะ เพราะฉะนั้น พี่เดียว พรุ่งนี้เดินทางพี่ รู้เวลานะพี่ งานใหญ่ต้องเอาเดียวดินแดงไปด้วยครับ นะ เพราะฉะนั้น จำคำไว้นี่เลยเอาชื่อลูก มาซื้อกระเป๋าด้วยแถมซี่โครงซี่โครงไก่ให้ เช็คบิลเรียงตัว ผมบอกเลยเช็คบิลเรียงตัว ไม่น้ำลายด้วย เออ กูพูดกูไม่น้ำลายกูรอหมายจับจากร้อยเอ็ด นะจากไอ้อ้วนจากค่อยบอกเจ้าแล้วนี่แหละ เดี๋ยวจะรวมหมายจับสามสี่ใบเอาไปให้พ่อมึงดูยานเดี๋ยวกูทำให้มึงดู เข้าใจปะเออ กูจะกูทำให้เห็น นะครับก็ดีนะถ้ากูชวนไอ้ถ้ากูชวนน้าแต่ไปด้วยนะน้าแต่จะไปเปล่าวะกูชวนยายสมควรไปด้วยยายสมควรจะไปไหมวะ ประกาศไปถึงน้าแต่ไปไหมเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันให้ ไปเที่ยวชุมพรกันไหม ถามน้าแต่หน่อยฝากไปหาแต่สิ อืม ไปกับผมไหมน้าแต่ เดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันให้สามพันสี่พันไป ไปชุมพรกันไหม แต่บุกไหมโอ้โหท้ามาแต่ก็แล้วเล่นไอ้แต่ก็แล้ว เล่นยาสมควรแล้ว ฮะ แต่พร้อมจะไปด้วยกันไหม หรือแต่ไม่กล้าอีกกูหัวจะปวด แต่ มึงตอบกูหน่อยมึงแอบดูกูอยู่นะแต่มึงไม่ต้องหัวเราะ มึงออกโรงกูสักครั้งใช่ไหม นะเขาว่ามึงขี้ขลาดอยู่ นะแต่บอกไป งานนี้นะพี่ยูโรถ้าน้าแต่ไปกับผมนะ ผมยอมมันเลย จริงๆฝากไปถึงมันด้วย ผมจะเอาหมายจับของบูมของผม ของหนุ่มชัยนาทของหลายๆคน ไป ไปแม่งชุมพรในแต่มึงบุกตอนนี้มึงกับกูมึงกับกูยุติสงครามมันก่อนแต่ นะมึงกับกู มึงกับกูยุติกันก่อนตอนนี้มึงกับกูต้องช่วยปราบอียานก่อน เออ กูจะพาไปหาพี่ออส ออสแอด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  แต่ เนี่ยมึงดูกูอยู่แล้วมึงก็นิ่งเนี่ยมึงเข้ามาคอมเมนต์สิ กูไม่บล็อกมึงหรอก แต่กูเข้าไปช่องมึงอะแม่มึงบล็อกกูไปแล้ว เออ กูเข้าไปช่องมึงบล็อกกูไปแล้ว งานนี้นะ เอฟ ซี ครับลองจินตนาการดูนะ ถ้ามีบักแต่บักนาที แล้วก็บักบูม น้องบูม แล้วก็ โอ้โหแม่งเอ้ย บันเทิงเลยนะถ้าไปชุมพรเนี่ย เดี๋ยวร่วมจ่ายค่าน้ำมันนะแต่ ด้วยเออ นะครับ ไปใครอยากให้นะแต่ไปไกลข้ามูกดเลขแปดมากูไม่ปั๊มมึงหรอกมึงกลัวกูปั๊มมึงไงวันนั้นกูบอกว่า จะไปหน้าซ่านก็จะข้อหอมแก้มมึงทีหนึ่งมึงไม่ไปหน้าซ่านเลยมึงไม่ต้องกลัวกูแต่กูไม่ปั๊มมึงหรอกกูชอบผู้หญิง ใครอยากให้แต่ไปด้วยกดเลขสามมา เนี่ยแต่มันดูอยู่มันนั่งหัวเราะอยู่อยู่พี่ยูโร ใครอยากให้แต่ไปชุมพรด้วยกดเลขสามมา มึงเอาคลิปที่มันด่าพ่อแม่เนี่ยเอาไปเลยแต่ ไปด้วยกันเดี๋ยวกูจะพาไปเที่ยวอ่าวมะนาว ขับรถมาตัวต้าง่ายเดี๋ยวไปด้วยพร้อมๆกัน เออ ไปห้ารถพัทยาก็ได้เนี่ยรถพัทยาก็ดูอยู่ตัวเนี้ยมันแอบดูแต่ไม่กล้าเข้ามาคอมเมนต์หรอกรถพัทยาเนี่ย มาช้าโดนด่าว่ากะลีกูนะ อีเหี้ยนี่ก็จังไร นะครับ กะลีเหี้ยรวยขนาดนั้นอีเหี้ยมึงไปดูถูกรถพัทยา มีร้านนงมีร้านนวดไอ้เหี้ย สามีเขาแม่งรวยระดับนั้นไอ้เหี้ย โธ่ มึงพูดแล้วมึงไม่ดูตัวมึงเองเลยอียานไปว่าเขาเป็นกะลีอีสัตว์มึงนี่แม่งจังไร ฮะ ไอ้ผัวมึงที่ได้มึงไอ้ป้าป้าป้าที่ได้ทุกวันนี้มึงก็มึงก็ไปยืนอยู่หาดพัทยานั่นแหละป้ามึงถึงหิ้วไปแดกไงอีเวน จริงปะ ชัดไปว่าเข้าชัดมา เพราะฉะนั้น ฝากไว้ให้คิด อีดำนะกลับกลับมาหาอีดำก่อนนิทานนิทานไอ้แต่นี้ไอ้แต่นี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันยังไม่ตอบรับแต่มันดูผมอยู่เนี่ยเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้แต่มันดูอยู่แต่ถ้ามึงดูกูอยู่มึงมึงรับคำท้ากูหน่อยมึงมึงมึงทำอะไรให้พวกกูประทับใจบ้างสิวะ มึงทำอะไรมึงขัดใจกูตลอดเลยแต่ กูเราก็เหนื่อยกับใจกับมึงที่พ่ายมึงช